สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราจิ้วตั้นนะคะ กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ เอกการประถมศึกษา วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสื่อการสอนวิชาภาษาไทยเรื่องคำที่ใช้ฤรือคำที่ใช้ฤรือจะอ่านออกเสียงได้ทั้งหมด สี่ ลักษณะดังนี้ก็คือ หนึ่ง คำที่ใช้ฤอ่านออกเสียงริ สอง คำที่ใช้ฤอ่านออกเสียงรึสาม คำที่ใช้ฤอ่านออกเสียงเรอ และ สี่ คำที่ใช้รืออ่านออกเสียงรือนะคะ จากกิจกรรมหรือสื่อการสอนที่ดิฉันได้มานำเสนอในวันนี้มีชื่อว่าวงล้อฤรือ วงล้อฤรือหรือกิจกรรมนี้จะมีสื่อการสอนทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ ก็คือเป็นวงล้อคำแล้วก็ เป็นตัวหนีบบัตรคำตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะในวงล้อของดิฉันนะคะ ก็จะมีลูกศรไว้สุ่มคำนะคะ ให้นักเรียนได้เลือกสุ่มคำ ตัวอย่างเช่น สุ่มมาได้คำนี้ ดิฉันก็จะถามนักเรียนว่าคำนี้อ่านว่าอะไร ถ้านักเรียนตอบว่าอ่านว่าฤทัย คุณครูก็จะถามว่าคำนี้อ่านออกเสียงริ ฤ เรอ หรือว่ารือ ถ้านักเรียนตอบว่าฤก็ให้นักเรียนนะคะนำบัตรคำใบนี้ก็คือคำที่ใช้ฤอ่านออกเสียงฤนะคะ ไปหนีบให้ตรงกับคำที่นักเรียนสุ่มได้อ่า เมื่อคุณครูทำกิจกรรมครบทั้งหมด สิบสอง คำแล้ว คุณครูอาจจะจัดกิจกรรม กิจกรรมแข่งเปิดพจนานุกรม กิจกรรมเขียนตามคำบอก และกิจกรรมแต่งประโยคนะคะ จากกิจกรรมสื่อการสอนของดิฉันก็สามารถนำไปบูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของการหาพื้นที่รูปวงกลม เพื่อนๆสังเกตไหมคะ คำของดิฉันจะมีทั้งหมด สิบสอง คำ ซึ่งในแต่ละคำดิฉันจะใช้พื้นที่ในการเขียนแค่ สามสิบ องศา จะเป็นทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาพอดีค่ะ จากสื่อการสอนของดิฉันนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้สอนนักเรียนที่โรงเรียนของตัวเองได้ด้วย วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอสื่อการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ